สวัสดีเพื่อนๆนะครับ แม่เป็นอัลไซเมอร์ครับ หมอบอกให้ทำกายบริหาร 3 ท่า ท่าที่ 1 มือนี้นิ้วโป้ง มือนี้นิ้วชี้ เนี่ยฮะสลับกันอย่างนี้ คุณลองยกมือคุณมาทำก็ได้เนี่ยฮะคุณทำได้เร็วขนาดไหน อีกท่าที่ 2 ก็คือท่านี้จีบแล้วก็ข้างนี้เป็นอย่างนี้ จีบสลับฝั่งอย่างเงี้ยฮะจีบอันนี้ยกผิดนะฮะจริงๆต้องอย่างนี้ ฝึกสมองซีกซ้ายซีกขวาด้วยกันนะครับ แล้วท่าที่ 3 ก็คือการแตะจมูกอย่างนี้ แล้วก็เอามือมาเอื้อมมาแตะหูตัวเองอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็สลับฝั่งแตะ บริหารเนี่ยให้มือมันยืดก่อน ปุ๊บแล้วก็กำชูนิ้วโป้งอย่างนี้ ครั้งนี้ปุ๊บลงชูนิ้วชี้ ครั้งนี้ชูนิ้วชี้ เอาข้างไหนก็นั่นแหละแบกำแบ
เบไงดิ
ปุ๊บเหลือนิ้วโป้ง นิ้วโป้งมือนี้เหลือนิ้วโป้งมือนู้นเหลือนิ้วก้อย นั่นแหละ เอาดูนิ้วก้อยดู อันนี้เอาเนี่ยเอามือนี้เอานิ้วก้อย นั่นแหละกระดิกคู่กันที่เลย อันนี้ก้อยนั่นแหละ เด็ด <laughs> เอาแต่นิ้วโป้งกระดิกนิ้วโป้งอย่างเดียวกระดิกกระดิกอย่างเงี้ย นั่นแหละกระดิก นี่ ข้างนี้นิ้วก้อย นั่นแหละ อาจารย์มานั่งดูนะ อาจารย์มานั่งดูลูกศิษย์ ทำพร้อมกันได้ครับ
ไปละ
ทำพร้อมกันมาทำพร้อมกัน ข้างนี้นิ้วโป้ง ข้างนี้นิ้วก้อย นั่นแหละ กระดิกคู่กันแล้วก็สลับ แล้วก็สลับข้าง เนี่ยมันจะงงๆกันไปนั่นแหละเพิ่มทำปุ๊บทำได้เลย
ของเคยทำ
อันนี้ท่า
จะเคยกันไหน
ท่าที่ 2แบมือ แบมือวอร์มมือก่อนกำแบกำแบกำแบดูกำแบ มือนี่จีบ มือนี่จีบแบก่อนแบก่อน
นี่นะ
แบแบ
นี่เบก่อน
แบแบมือก่อนแล้วก็จีบอย่างเงี้ย
นี่ นี่นี่นะ กำเนี่ยเอานี่เอานี่ชี้มันติด
แอมตังบอกกระดก
น้ำบอกกระดอกคือค่อยจะจีดูเนาะแบมือก่อนแบเนี่ย โสด
ดูมือเขาเนี่ยดูมือเขาเนี่ยเขาทำให้ดูอย่างมือเขาเนี่ย
นะ โสดไหมถามโสดไหมจีบนะจ๊ะ
นี่นะ เนี่ย
โสดไหมจีบนะจ๊ะ นี่ทำ
คุณชี้อะไรจะบอกเอานิ้ว
อ๋อแบ
ก็มือมันสั่นออก
ทำแบบนี้เนี่ยไว้นี่มันก็นี่มานั่นกันไม่ได้
มันไม่ได้ สมองมันไม่สั่งต้องค่อยๆบอกพ่อจับมือไม่ได้ดอกต้องให้แม่ทำเอง
เนี่ย นิ้วนี่ต้อง
จีบ
ทำให้รู้อย่างไงเนี่ย
ทำไม่ได้ต้องให้แม่ทำเองเมื่อวานเนี่ย
เนี่ย ทำไมทำนิ้วทำไมแกนิ้วจับนิ้วปูไม่ได้นี่
เดี๋ยวก็ทำได้อยู่แต่ว่าแกงงอยู่
นิ้ว
มาบริหารสมองนะครับซีกซ้ายซีกขวานะครับป้องกันอัลไซเมอร์นะครับ อ่ะ
เออ
เออเออแต่จีบเยอะ
สามนิ้ว
อ่ะแล้วหงายมือก็ได้นะหงายมือก็ได้อะ
ชี้ออกจาก สามนิ้วชี้ออกจากเออน่ะเออ
เอ อ
อันนี้ทำคือกันจ้ะ
ความ ความ
นี่มือนี่ทำคือกันจ้ะ
เคยรำไหมเคยรำไทยไหมตอนเรียนเป็นเด็กหน่อยเคยรำไทยไหม
นี่นะ
ตริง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 
ทำไมแก ไอ้ปลายนิ้วมันจุด
จีบคว่ำ จีบหงายจีบคว่ำ โสดจีบได้นะจ๊ะ หมอให้เอกสารมา มีสามท่าง่ายๆง่ายไหม ไม่ง่าย โอ้ เขาทำช้าได้ก็จะเอาไวๆอีกแหละ พอทำไม่ได้ก็ว่าไม่ได้พอทำได้ว่าจะเอาไวๆอีกแหละ จาน
เนี่ย เออน่ะ อ๋อจีบเลยแม่แหละ เสียเออยังไง เออยังไงเสียงเออยังไง
ยังไง
เออยังไง
จับปล่อยจับปล่อยมือ ลองจับปล่อยเด้อ
ครับเนี่ยนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ให้จับนิ้วเนี่ย ให้จับนิ้วจีปล่อยเออนะจีบ
จีบนิ้วน่ะ เออ
ปล่อย
ทำเร็ว
จีบมาเจียวเร็วอีกแค่ <laughs> ทำได้ก็ดีดีแล้วเนาะเดี๋ยวเร็วอีกเนี่ย แบมือออกสองมือดูเอามือกระแทกกันดู เอามือกระแทกกันดูเขาเรียกว่าอะไร
<laughs>
<laughs> เขาเรียกว่าปรบมือ <laughs> เอามือกระแทกกัน เก่งจังเลย <laughs> เก่งจังเลย ท่าที่สามท่าสุดท้ายแล้ว
ยังไง
เอามือแปะจมูกกันไง แล้วก็มือนี้ไปจับหู จับหูฝั่งโน้นนั่นแหละ เดี๋ยวนับให้ไม่ต้องแปะแรงแปะสบายสบายหนึ่งสองสามสี่ห้าอ้าวสลับฝั่ง มือฝั่งนี้
ยังไง
เอามือฝั่งนี้แปะจมูก เอามือฝั่งนี้แปะจมูก แล้วก็มือฝั่งโน้นไปจับหู เดี๋ยวมาจับหูนี่เดี๋ยวนับให้10เด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10โอเคสลับฝั่ง เอาลงก่อนเอามือฝั่งนี้แปะจมูก แล้วก็มือฝั่งนี้ไปจับหู
เจ็บแขน
เพื่อนๆดูแล้วก็ทำพร้อมกันได้นะครับ โอเค จบหลักสูตรแล้ววันนี้ ถ้าได้แล้วก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับ